กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เริ่มงานวันแรก <coughs> เริ่มงานมื้อวานครั้ง วักแรกมื้อวานเนาะจ้า ตารางงาน มื้อนี้แดดดีขนาด ไปกันเฮาไปเฮ็ดงานจ้า ลูกชายมาเล่นนำพ่อ พ่อใหญ่ก็มีหมู่อยู่แป๊บหนึ่งล่ะ เพราะว่าเดี๋ยว พ่อเอออกไปฝึก ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ตอนนี้เฮ็ดงานแล้วพี่น้อง แต่ว่าเอจะมีการ เขาจะสอนงานให้เอสองมื้อ พาไปเบิ่ง ขับรถตามบ้านจ้ะ ขับรถตามบ้าน เป็นงานที่เอเคยเฮ็ดนั่นแหละ เอเคยเฮ็ดอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะจ้ะเนาะ ปกตินะ ที่เอไปเฮ็ดน่ะ คืออาทิตย์เว้นอาทิตย์ แต่บัดตาที่นี่ ตอนนี้เอไป ที่ไปเฮ็ดนี่คือเป็นงานตอนบ่ายนะจ๊ะ ขณะนี้เวลาบ่าย 2:20 บ่าย 2:20 นาที เอเข้างานบ่าย 3 นะจ๊ะ ขับรถประมาณ 25 นาที 20 25 ประมาณนี้ล่ะ เข้างานบ่าย 3 เลิก 5 ทุ่ม เป็นงานตอนบ่ายนะจ๊ะเนาะ ตอนเช้าเอก็จะได้มีเวลาอยู่บ้าน ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จักหน่อยอยู่บ้าน งานที่เอไปเฮ็ดเนี่ย คือมันเป็นงานที่เอเฮ็ดจาก เอไปฝึกงานตอนฝึกงานรอบแรก ฝึกงานรอบแรก รอบแรกของการเรียนดูแลผู้เฒ่าเนาะ เป็นงานที่ว่าขับตามบ้าน แล้วก็สิมีแบบว่า ก็คือจั่งมื้อคืนนี่เนาะจ้ะ ที่เดินจากที่ไปจากรถ เดินจากรถไปขึ้นบ้าน หรือว่าไป เขาเอิ้นหยัง อพาร์ตเมนต์ผู้เฒ่าน่ะ คือแบบว่า ถ้าถามเอน่ะ มันบ่ได้ง่ายเด้พี่น้อง เพราะว่าเอยังบ่ทันได้ค่อยรู้จัก อัน เขาเอิ้นว่าหยัง เอต้องไปเรียนงานใหม่นะ ต้องไปเบิ่งใหม่ว่าเอต้องไปไผก่อน ผู้ใดเอต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ ผู้ใดต้องให้แต่ยา ผู้ใดต้องให้แค่ไปอุ่นอาหาร ผู้ใดแค่ไปถามว่าอยากเข้าห้องน้ำบ่ อิหยังแบบนี้นะ คือแบบว่า กะในความรู้สึกเอคือแบบว่าก็ตื่นเต้นจักหน่อย เพราะว่าเอบ่เคยเฮ็ดตอนบ่ายของหม่องนี้นะ หม่องที่เอได้งานนี่ เอบ่เคยเฮ็ดรอบบ่าย เอเคยเฮ็ดแต่รอบเช้า รอบเช้า เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ที่เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเป็นคือเฮ็ดงานนะ บัดตาทีนี้ก็เลยแบบว่า ในความรู้สึกเอก็คือแบบ เอ้ย มันก็ ถ้าถามเอ เอก็ เอม่วนเด้ เอมักแบบ มันแบบว่ามันตื่นเต้น มันแบบว่าลุ้นตลอด งานมันสิแบบม่วนแหมพี่น้อง แล้วเฮาก็ได้เจอคนแก่หลากหลาย แบบบอกบ่ถูก แต่ว่าแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นงานที่เฮาแบบว่าเฮาได้คุยกับคน แล้วเฮาก็จะได้ภาษานำจั่งซี้นะ พอเฮาได้คุยกับคนเดนมาร์กจริงๆนะ เฮาก็จะได้ภาษาแหม ในความรู้สึกเอคือแบบว่ามันก็ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นงานของหลวงนะ เป็นเหมือนงานของ เป็นคือเฮาก็เป็นคล้ายๆกับกึ่งๆรับราชการนั่นแหละ กึ่งๆรับราชการ เวลามีวันหยุดนู่นนี่นั่น ถ้าเฮาอยากลาอยากหยังซี้ มันก็ง่ายแหมพี่น้อง นอกจาก ก็บ่ถือว่าง่ายดอก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮา เขาคือความหมายเอจะบอกว่า ระบบของเดนมาร์กเนี่ย คือเขาดูแลเจ้าหน้าที่ดีแหม คือจั่งเหตุการณ์ที่เอเคยเจอมาน่ะ ที่ตอนที่เอไปฝึกงานแล้วเอเจอผู้เฒ่าเสียชีวิตเนาะ เสียชีวิตแล้วบัดนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ก็ปั๊มหัวใจอยู่ ปั๊มหัวใจอยู่ เอก็เหมือนกับเอก็ตกใจ แต่ว่าเอก็คือมีสติที่จะแล่นหาคนมาซอย เพราะว่าบ่ได้ปล่อยให้ลาวเฮ็ดผู้เดียว เอก็แล่นหาคนมาซอย เอหยิบโทรศัพท์เจ้าของขึ้นมา แล้วก็กดไปเบอร์ฉุกเฉินนะ แล้วก็ให้เพื่อนร่วมงานอีกคนนึง หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในครัวอีกคนนึงนะ ให้เพิ่นเป็นคนคุย แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนเดนมาร์กเนาะ เอยื่นโทรศัพท์ให้เพิ่น แล้วเอก็แล่นหาคนมาซอยเจ้าหน้าที่เพิ่นอีกคนนึงที่ปั๊มหัวใจอยู่นะ นั่นล่ะ พอหลังจากเหตุการณ์นั้น ประมาณ 15 นาทีผ่านไป 10 นาทีอยู่ดอก 10 นาทีนี่ล่ะ แล้วรถแอมบูเลนซ์มาสองคัน แล้วก็ มีพนักงานที่เป็นตัวแทนเกี่ยวกับการซ่อยเหลือสภาพจิตใจน่ะ เพิ่นก็เอิ้นเฮาเข้าไปคุยว่าเธอโอเคบ่ เธอ สถานการณ์แบบนี้เธอรู้สึกจั่งใด เธอเครียดบ่ เธอย้านบ่ เธอมีภาวะอิหยังแบบว่า เธอสามารถมาคุยกับฉันได้ตลอด ประมาณนี้นะ บ่แม่นเฉพาะที่จะเริ่มเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ แม้แต่หลังจากนั้นไปเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ เดือนหนึ่งจั่งซี้ ก็กลับมาคุยนำลาวได้ ลาวว่าจั่งซี้เนาะ แต่ลาวก็เฮ็ดไอ้กระดาษให้เอว่า เอผ่านสถานการณ์ตรงนี้มา เกิดเอมีภาวะจิตใจที่แบบว่าอ่อนแอหรือหยังซี้นะ ก็คือคุยกับเพิ่นได้ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดเรื่องให้พักหรือหยุดหรือพักหรือหยังซี้นะ แต่เอก็บอกว่าเอบ่ได้รู้สึกอิหยังเลย ซื่อๆ แล้วก็ แต่ก็บอกเพิ่นนะว่าแบบว่า ตอนนี้คือบ่ได้รู้สึกหยัง แต่ว่าถ้าเกิดอิหยังขึ้น ฉันสิติดต่อเธอไป ก็เลยว่าจั่งซี้ ถ้าฉันมีภาวะอิหยัง อาการบ่ดีหรืออิหยังจั่งซี้นะ ก็สิติดต่อลาวไป แต่ว่าเอก็บ่ได้ติดต่อลาว ถ้าเจอลาวจั่งซี้ ลาวก็ถามแค่ว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ อิหยังจั่งซี้ซื่อๆนะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หม่องเดียวกันเนาะ ฝึกงาน ตอนเอไปฝึกงาน คือระบบเขาดูแลเฮา ดูแลเจ้าหน้าที่ เฮาเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วทางเวลาเฮามีปัญหาอิหยังซี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล มันเลยรู้สึกว่า เฮาแบบว่า เฮาเฮ็ดงานตรงนี้มา คือเฮาก็มีการได้รับความคุ้มครอง ในความรู้สึกเอนะ เอเลยรู้สึกว่า มันดีเด้ รู้สึกว่าเฮาได้รับการคุ้มครอง ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ด้วยเฮาก็เป็นคนต่างชาตินำเนาะ แต่ว่าพอเฮามาอยู่แล้ว เฮาก็ต้องใช้ภาษาเขาให้ได้ พอเฮาใช้ภาษาเขา ถ้าถามเอน่ะ เอบ่ได้ใช้ได้แบบเป๊ะ 100% เด้พี่น้อง เอเป็นคนไทยคนหนึ่งที่แบบว่า เอาง่ายๆ คือว่าเอสามารถคุยเอาตัวรอดได้ บ่ได้เก่ง เอบอกเลยว่าบ่ได้เก่ง ทุกคนเฮ็ดได้หมด เพราะว่าอยู่ที่ว่าเฮาคุยกับคนบ้านเขาดูๆ เฮาก็จะเป็นเองภาษาน่ะ การทำงาน เอจะบอกการทำงานอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเฮาได้เจอกับคนบ้านเขาอีหลีน่ะ มันจะเว้าได้พี่น้อง มันจะเว้าได้ เฮาเว้าทุกมื้อมันจะไป มันจะเป็นเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น บ่ต้องอายที่จะออกเสียง ออกเสียงผิด ถ้าเขาบ่เข้าใจ เฮาก็แค่พยายามอธิบายว่า ฉันหมายถึงอันนี้ อันนี้ อิหยังจั่งซี้นะ บางเทื่อเอประจำ เอจะหมายถึงอันนึง แต่เอออกเสียงไปอีกอันนึง แต่เวลาเขาถาม เฮาก็แค่บอกว่า ฉันหมายถึงอันนี้แหม เออ จั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้นะ พอเขาเข้าใจแล้ว อ๋อ ประมาณนี้ ถามว่ายากบ่ มันก็ยากแหละ เพราะว่ามันบ่แม่นภาษาแม่เฮา บ่แม่นภาษาที่เฮาใช้ประจำเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเรียนรู้พี่น้อง เฮาก็ต้องเรียนรู้ไป เดี๋ยวมันก็เป็นเอง เออ ก็ตื่นเต้นอยู่เด้ มื้ออื่นจะได้ขับคนเดียว มื้ออื่นสิได้ขับไปคนเดียว แต่ว่ามื้อวานกับมื้อนี้สองมื้อ เอจะไปกับอีก มื้อวานไปกับคนหนึ่ง มื้อนี้เอก็สิไปกับอีกคนหนึ่ง ก็คือนั่งไปสวยๆ นั่งเป็นแบบว่าสวยๆ ไป บ่ได้เฮ็ดหยัง ไปเบิ่ง แต่ถ้าอยากเฮ็ดก็ขอเฮ็ดนั่นแหละ เอก็ขอเฮ็ดด้วย บางผู้เฒ่าบางคนเฮาก็รู้จักเนาะ เฮาก็แบบ เออ ฉันขอเฮ็ดเด้อผู้นี้ อิหยังแบบนี้ ให้ยาให้หยังซี้ เอก็เฮ็ดเป็นอยู่นะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันแบบ รู้สึกบ่ย้าน รู้สึกแบบว่าสบายๆ แบบว่าบ่ได้เฮ็ดให้เฮาตื่นตัว ตื่นเต้นอิหยังจนเกินไปเนาะ เว้าถึงงานเฮาเคยเฮ็ดแล้ว แล้วก็เฮาเคยผ่าน เคยใช้อิหยังตรงนี้แล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่รู้สึกแบบเกร็ง หรือว่าตื่นผู้เฒ่า หรือว่า <laughs> หรือย้านอิหยังแบบนี้เนาะ เอคิดว่าเอเฮ็ดได้อยู่ แต่ก็ตื่นเต้นตลอด เวลาจะไปเส้นทางใหม่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปอีกเส้นทางหนึ่ง บ่แม่นเส้นทางที่เอจะต้องไปเองเด้พี่น้อง แต่เอก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะ เขาก็บอกอยู่ดอกว่าถ้าบ่เข้าใจหรือหยังซี้ก็โทรได้ตลอด เพราะว่าเขาสิมีคนแบบรอคุยกับเฮาตลอดนะ เออ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าบ่ต้องย้าน เฮ็ดไปเลย เฮ็ดไป มีหยังก็ให้ถามจั่งซี้นะ ใครอยู่เฮาก็เป็นคนแบบบ่ค่อยย้านที่จะถาม บ่ค่อยย้านที่จะได้คุยนำเขา บ่ย้านที่จะ คือแบบว่าเอบ่ได้เป็นคนแบบว่า ถ้าถามเขาเฮาสิเสียหน้า บ่ได้เป็นแบบนั้น คือถ้าถามก็บ่เข้าใจก็ถามแหม เออ ถามแล้วก็จะได้รู้ไง ประมาณเนี้ย คือแบบ เอาจริงๆ ถ้าเฮ็ดงานกับเพื่อนร่วมงานหลายคนหลายแบบนี่ เฮาก็ต้องเรียนรู้เขาอีกเด้ เออ อันนี้เอก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ว่าเขาสิเป็นจั่งใด แต่ละ แต่ละเพื่อนร่วมงานเขาสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าความหมายเอก็คือ เอชอบงานตอนบ่ายเนี่ย เพราะว่าเอบ่ต้องเร่งเจ้าของแหม เพราะว่าเฮาตื่นมา มื้อเช้านี่ก็นอนตื่น 7 โมงครึ่ง เพราะว่าเอเข้าบ้านนั่นก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว เข้าบ้าน ส่วนได้นอนก็เที่ยงคืนกว่าๆ เนาะ ตื่น 7 โมง แล้วบัดนี้ก็ลุงว่าอยากเบิ่งทีวี เอก็เลยชวนลาวเข้าไปนอน นอนอยู่ที่นอนบ่อนไผบ่อนมันนั่นล่ะ แต่ว่าเอก็ไปเฟียลาว เอเป็นมาเฟีย เอก็เฟียลาว ลาวก็เบิ่งทีวีไป เอก็หลับ พอหลับลาวก็ลอยหนี <laughs> ลาวก็บอกเอว่า ข้อยก็ลอยหนีตอนได้ยินเสียงเจ้า แบบว่ามั่นใจละว่าเจ้านอนหลับ เอก็ตื่นอีกทีหนึ่งก็ประมาณเที่ยง เข้าไปน่าจะประมาณ 11 โมงนี่เนาะ เข้าไปเอนหลัง แล้วบัดนี้ลุงเบิ่งทีวี เอก็เลยหลับ เพราะว่าเอต้องหลับเอาแรงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเอสินอนยาก ถ้าเอบ่มีลุงนอนอยู่ข้างๆ เอสินอนเว็นยาก แต่ว่าถ้าลาวนอนอยู่ข้างๆ เอก็สิแบบว่าหลับ <laughs> หลับง่ายๆ ถ้าพ่อใหญ่ลาวนอนอยู่นำข้างๆ ช่วงนี้ก็หน้าตาสดชื่นขึ้น ลุงก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกโดนๆ ให้ลาวสดชื่น ลาวกินได้จักหน่อยก็ยังดีพี่น้อง ช่วงนี้ถ้าถามอาการลุงก็กินได้แต่โยเกิร์ต อันอื่นกินบ่ได้ ลาวว่ามันฟาวลิ้น เพราะว่าตอนนี้ลิ้นเพิ่นมีปัญหา ลิ้นเป็นคล้ายๆ กับเชื้อรา แล้วบัดนี้ก็กินยาไปประมาณได้ 3 มื้อแล้ว ดีขึ้น แต่ว่าบ่ทันได้หาย ดีขึ้นซื่อๆ ก็เบิ่งกันไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่นำกันมาสิเข้า 21 ปีแล้วเด้ เอกับลุงน่ะ ก็เบิ่งกันไป นี่ละจ้า ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ สู้กันไปพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวก็ดีขึ้นหลายเติบ แบบว่าดูแลไปตามอาการน่ะพี่น้อง จะหายบ่หายดอก เพราะว่าเพิ่นอยู่ระยะสุดท้าย แต่ว่าก็เอก็จะเฮ็ดให้มันดีที่สุด ที่จะดูแลลาวเนาะ เอก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า บ๊ายบาย